ทำไมหลวงตาน้อยเป็นอะไรฟ้าผ่าเหรอ
หลวงตาน้อยหลวงตาน้อยน่ะเราสิย่างไปเบิ่งอันห้องไงหม่องลงกาแฟกับไอ้น้อง
เออ
แล้วหนูนั่นเลยว่าเอ้า ไอ้น้องมันวางโทรศัพท์บ่หนูเลยแนมน้ำก้น จ้ะหนูแนมน้ำก้นแล้วแล้วมันเมียน เปี้ยงขึ้นมาอาจารย์ไฟน่ะลุกเลยนะจ้ะ
เออลุกถมตัวแกเลย
ลุกบืบขึ้นมาแล้วก็เป็นควันเลยคือคือกันกับเฮาเทน้ำมันเบนซินอันน้ำมันอันนี้ลงอันอันอันอาจารย์
อืม อ๋อ เราแกเป็นก็มาตายเราอ่ะ
แกก็บ่เป็นหยังจับอันอยู่หม่องหนูนั่งน่ะหนูนั่งอยู่เตียงน่ะ
เอ๊ะ
สะเทียนเลยค่ะอาจารย์
สะเทือนเลยจ้ะ
สะเทียนคือกันกับเตียงที่หักน่ะบูบลงไป
เราผ้าถึงมึงไหนแก้ววะ
จากแล้วก็บ่มีหม่องถือได้ล่ะอาจารย์
เอ๊ะแต่ไฟลุกถมตัวแกเลย
จ้ะ จ้ะไฟน่ะลุกวืบขึ้นอาจารย์แต่ว่า
อ๋อ
หนูนั่นนั่งอยู่หม่องหนูนั่งหม่องเฮ็ดกับข้าวน่ะ
บุญรักษาแกเลย
จ้ะหนูบ้าน หนูว่าแม่นฟ้าผ่าโทรศัพท์ยายหน่อยกับของจอนจัน หนูว่าโทรศัพท์มุนบ่ซั่นดอกหนูว่าน่ะ หนูคิดว่าเตียงน่ะหักวืบเลยเด้อาจารย์หม่องหนูนั่งอยู่น่ะ
เนี่ย
มันสะเทือนน่ะจ้ะ
เนี่ย
ว่าแม่นเตียงหักหนูฮ้องจนลงเสียงพุ่นแล้วอาจารย์ หนูฮ้องจน
อ่าบุญรักษา
เพราะว่าหนูก็บ่เคยเห็นจากเทียนเนาะก็หาก็เห็น
บ่บ่เคยบ่เคยเห็นผ้าผ้าพระ เคยเห็นแต่ผ้าผ้าคน
บ่อาจารย์หนูบ่เคยเห็นจังซี่จักเที่ย
เนี่ย
หนูก็บ่เคยเห็นจังซี่จักเที่ยน่ะ
บ่แม่นหลวงตา ไปสาบานไปหม่องไหนบอกว่าให้ให้ฟ้าผ่าซั่นนะ
บ่รู้คือกันค่ะอาจารย์ หนูก็บ่เคยเห็นจากเทียนอาจารย์แล้วไฟลุกขึ้นคือกันกับเฮาเทน้ำมันลงวืบขึ้นเลยน่ะบึ้มแบบมันมันบึ้มเด้อาจารย์มันบ่ฮ้องเด้
เออ
มันบ่ได้นั่นเด้มันบึ้มมาเดียวเนี่ยอาจารย์คือคือเฮาจุดกระโพกดังๆนะคะ จนว่าว้ายหนูฮ้อง ถ้าแม่นว่ามันนั่นนี่มาก็อยู่ล้อนั่นก็บ่เหลือจากคนแล้วอาจารย์
เออ
หนูคิดว่าโอ้สันดอกขันห่างมันมาหยังมาก็บ่เหลือแล้วแม่นนั่งอยู่นี่ก็บ่เหลือเด้อสันดอก คน
บารมีพระอาจารย์นกครับ
คนงานก็หลายเนาะอาจารย์